มาแล้วครับรถด่วนเจ็ดห้านะฮะ วันนี้ก็ช้าสามสิบนาทีนะวันนี้ ก็พอขอรอมานิดมันสลุงนะฮะทำขบวนมานะครับวันนี้ เดี๋ยวมาคอยดูนะครับว่าจะเปิดหวีดทักทายไหมนะครับ เปิดแล้วครับ <laughs> พอขอรอมานิดเปิดหวีดทักทายนะครับ